คุณเคยไหมในตอนที่คุณตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันมักจะมีความคิดผุดขึ้นมาในหัว มีเสียงในหัวที่จะคอยหยุดคอยฉุดรั้งคุณไม่ให้คุณทำสิ่งที่คุณต้องการได้สำเร็จ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาจัดการเสียงในหัวเหล่านี้กันยังไงบ้าง เสียงในหัวนั้นมันเป็นนกลไกอัตโนมัติของคนเราครับ สมองของเรานั้นมันจะแบ่งออกเป็นจิตสำนึกและก็จิตใต้สำนึก ซึ่งไอ้เจ้าจิตใต้สำนึกนี่แหละครับที่มันจะทำหน้าที่คอยบันทึกสิ่งต่างๆ เช่นสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก เหตุการณ์ประสบการณ์เก่าๆ และในตอนที่เราใช้ชีวิตหรือว่าเราออกไปเจอสถานการณ์อะไร ไอ้เจ้าสมองหรือว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยแหละครับที่มันจะไปเรียกความทรงจำเก่าๆเหล่านั้นกลับมา แล้วมันก็จะสื่อสารกับเราในรูปแบบของเสียงในหัว เป็นความคิดเป็นอารมณ์ต่างๆ เช่นเกลียด กลัว ไม่ชอบ โมโห อะไรก็แล้วแต่ และเจ้าสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไม่จัดการมันให้ดี มันก็จะกลายเป็นข้ออ้างที่ไม่ให้เราได้ลงมือทำสิ่งนั้น ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไร แล้วเราไม่สามารถลงมือทำมันได้ ผลลัพธ์มันก็ไม่เกิดขึ้นถูกต้องไหมครับ ถ้าผลลัพธ์มันไม่เกิดขึ้น ตัวคุณก็จะไม่เติบโต และเสียงในหัวที่มันคุยกับเรา อาจจะเป็นความกลัวที่คุณจะออกไปคุยกับใครสักคน หรือความกลัวที่คุณจะออกไปทำสิ่งใหม่ๆ บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ถ้าเราได้ลงมือทำมัน วิธีเดียวที่เราจะรู้ได้นั่นก็คือเราต้องลงมือทำเพื่อพิสูจน์มันครับ คนที่ประสบความสำเร็จนั้นเขาก็มีเสียงในหัวเหมือนกับคนทั่วไปเนี่ยแหละครับ แต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาตัดสินใจเผชิญหน้ากับเสียงในหัวเหล่านั้น ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ทำสิ่งที่คนอื่นน้อยคนที่จะทำได้ คุณคิดว่าเสียงในหัวมันจะใหญ่ขนาดไหนครับ และคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยแหละครับ เขาก็ตัดสินใจทำมันครับ กล้าเผชิญหน้ากับมัน ทำทั้งๆที่กลัวเนี่ยแหละครับ ถ้าคุณสามารถก้าวข้ามผ่านเสียงในหัวเหล่านั้นไปได้ ผลลัพธ์ดีๆมันก็จะเกิดขึ้น ตัวคุณก็จะได้พัฒนาขึ้น เพราะคุณเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นเองครับ และมากไปกว่านั้น คุณก็จะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นด้วย เสียงในหัวนั้นเราไม่สามารถกำจัดมันออกไปได้ แต่เราสามารถจะรับมือกับมันได้ครับ และการที่เรามีเสียงในหัวนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ เพราะมันทำให้เราปลอดภัยครับ เสียงในหัวนั้นมันคอยปกป้องเราจากความไม่แน่นอนจากอันตรายต่างๆ มันทำให้คุณเกิดการระมัดระวังครับ แต่ถ้าบางครั้งมันปกป้องเรามากไป ไม่ให้เราทำสิ่งที่ยาก สิ่งที่มันมีประโยชน์กับอนาคตที่ดี หรือความก้าวหน้าของตัวคุณเอง คุณก็ต้องหาวิธีจัดการหรือว่ารับมือกับมันครับ เพราะฉะนั้นจงตรวจสอบอยู่เสมอครับ ว่าเสียงในหัวที่เกิดขึ้นนั้น มันขวางคุณจากการที่คุณจะได้พัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้นหรือเปล่า เราจะมาดูกันครับว่าเราจะมีวิธีจัดการรับมือกับเสียงในหัวนั้นยังไงบ้าง เสียงในหัวนั้นมันจะกินเวลาเป็นอาหารครับ ถ้าคุณยิ่งปล่อยไว้นาน ความคิดหรือเสียงในหัวเหล่านั้นมันก็ยิ่งขยายครับ เราจะใส่อารมณ์ ความกลัวความรู้สึกให้กับมันมากขึ้น และมันก็จะยิ่งน่ากลัวและหยุดเราไม่ให้ทำสิ่งต่างๆครับ เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการเสียงในหัวให้เราใช้กฎ 3 วิครับ 3 วิคือ 3 วินาทีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อมีเสียงในหัวที่จะคอยหยุดคุณจากการทำสิ่งต่างๆ ให้คุณนับ 3 2 1 แล้วก็ไปทำสิ่งนั้นเลยครับ เพราะคุณรู้อยู่แล้วครับ ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำนั้นมันดีกับตัวคุณ มันอาจจะมีความกลัว ความขี้เกียจ ความคิดเห็นของคนอื่นมาคอยหยุดคุณ แต่ถ้าคุณตัดสินใจลงมือทำเผชิญหน้าเอาชนะเสียงในหัวเหล่านั้น สิ่งที่ดีแน่ๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณ นั่นก็คือคุณจะได้ก้าวข้ามมันครับ คุณจะเกิดผลลัพธ์ คุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณคิดไว้นั้นมันเป็นความจริงหรือเปล่า คุณเกิดการเรียนรู้มากขึ้น คุณได้วิธีในการรับมือแล้วก็จัดการมัน มันทำให้ตัวคุณเติบโต และที่สำคัญการที่คุณเอาชนะเสียงในหัว มันคือการที่คุณเอาชนะตัวเอง มันส่งผลให้คุณมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ จงอย่าติดกับดักกับเสียงในหัวของตัวคุณเองครับ เพราะสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีต มันไม่ใช่ตัวคุณในปัจจุบันครับในปัจจุบันนี้ตัวคุณมีประสบการณ์มากขึ้น คุณเป็นคนที่เก่งขึ้นเรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้ถ้าคุณตัดสินใจลงมือทำ คุณอาจจะสามารถก้าวข้ามมันได้แบบสบายๆเลยก็ได้ครับ และจงอย่าลืมว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ คุณก็ได้ก้าวข้ามเสียงในหัวสิ่งต่างๆมามากมายครับ หน้าที่ของคุณก็ทำเหมือนเดิมครับ คือการเผชิญหน้าแล้วก็ลงมือทำเพื่อก้าวข้ามเสียงในหัวนั้นต่อไป ยิ่งคุณทำมากเท่าไหร่ ตัวคุณก็จะยิ่งเก่งขึ้น จงถามตัวเองครับว่าคุณมีเสียงในหัวอะไรที่คุณอยากจะเอาชนะมันบ้าง และตัวคุณจะมีวิธีอะไรที่จะเอาชนะมันได้บ้าง ลองใช้เวลากับตัวเองตอบคำถามเหล่านี้ดูนะครับ ถ้าคุณอยากแชร์ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยครับ เสียงในหัวนั้นมันเกิดขึ้นตลอดเวลา ความคิดของเรามันเกิดขึ้นแบบแทบจะทุกวินาทีเลยครับ หน้าที่ของคุณก็คือต้องรับมือกับมันให้ได้ และวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะรับมือกับมันก็คือ 3 2 1 แล้วก็ทำเลยครับ เพราะสิ่งที่คุณจะได้มันดีกับตัวคุณครับ และอย่าลืมเฉลิมฉลองกับชัยชนะกับทุกความสำเร็จที่คุณได้ก้าวข้ามลงมือทำผ่านเสียงในหัวเรานั้นในทุกๆวันด้วยนะครับ ผมรับรองว่าคุณจะมั่นใจมากขึ้นในทุกๆวันแน่นอนครับ อะไรคือหนึ่งสิ่งจากวิดีโอนี้ที่คุณจะเอาไปลงมือทำเพื่อให้ตัวคุณเกิดการพัฒนามากขึ้น ลองคอมเมนต์มานะครับ ผมตื่นเต้นที่จะอ่านคอมเมนต์ของคุณอยู่ครับ ขอบคุณที่มาฟังนะครับ ขอบคุณที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอขอบคุณที่แชร์และแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้ไปให้กับคนที่คุณรักครับ และนี่ก็คือ Daily Mindset Motivation ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ ผม Toey Chanin ครับ